สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม MG พระนคร สาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมาพบกับ MG HS Turbo X Sunroof ราคา 1,119,000 บาทค่ะ และมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง AJI NEW CAR Family ของเราค่ะ ใช้เงินดาวน์ 39,999 บาท ผ่อนสบายๆ เดือนละ 1,500 บาทค่ะ เรามาดูตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาว 4,574 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,876 มิลลิเมตร ความสูง 1,664 มิลลิเมตรค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้ากันเลยค่ะ ด้านหน้าค่ะ เราจะเจอกับโลโก้ของ MG ที่เป็นโครเมียมพื้นหลังสีดำเงาค่ะ กระจังหน้าดีไซน์สวยค่ะ มาพร้อมกับกล้องด้านหน้าค่ะ ด้านล่างค่ะ ตัวนี้จะเป็นเรดาร์ตัวเตือนป้องกันการชนด้านหน้าค่ะ ไฟหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED ค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบ LED และที่สำคัญโดดเด่นสะดุดตาไม่แพ้ใครเลยที่อยู่ที่ไฟเลี้ยวค่ะ แบบ Sequential ค่ะ เรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ล้ออัลลอยด้านข้างค่ะ จะเป็นสี two-tone สีสวยแบบนี้เลยค่ะ สีขนาด 18 นิ้วค่ะ ซีรีส์ยาง 235/50 R18 ค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างค่ะ ด้านบนจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ ไฟเลี้ยวด้านข้างค่ะ ด้านล่างจะเป็นรมดำพร้อมกับกล้องค่ะ ด้ามจับเปิดประตูค่ะ ฝั่งผู้โดยสารด้านบนจะเป็นโครเมียม ด้านล่างจะเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมปุ่มกุญแจอัจฉริยะค่ะ ด้านบนค่ะ เขายังมาพร้อมกับราวหลังคาที่เป็นเหมือนสีโครเมียมแบบนี้เลยค่ะ ด้านล่างกันบ้างค่ะ ด้านล่างเขายังมีตัวกันรอยค่ะ ที่เป็นสีดำตัดกับโครเมียมด้านข้าง และด้านล่างที่เป็นสีดำค่ะ ช่วงล่างด้านหน้ากันค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ จะเป็น MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ช่วงล่างด้านหลัง จะเป็นอิสระ multi-link พร้อมเหล็กกันโคลงค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ฝั่งของผู้โดยสารแถวที่ 2 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโครเมียมด้านบน ด้านล่างจะเป็นสีขาวสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ เรามาดูถังน้ำมันเชื้อเพลิงกันค่ะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงตัวนี้ค่ะ ก็จะรองรับแก๊สโซฮอล์ E10 ถึง E85 ค่ะ เรามาลงที่ล้อด้านหลังกันบ้างค่ะ จะเป็นล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ซีรีส์ยาง 235/50 ขนาด 18 นิ้วค่ะ ด้านหลังจะเป็นดิสเบรกค่ะ เรามาดูท้ายรถกันบ้างค่ะ ด้านบนค่ะ เราจะเจอกับ shark fin ที่เป็นสีเดียวกันกับตัวรถ สปอยเลอร์หลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 แบบ LED ค่ะ โลโก้ของ MG ตรงกลางค่ะ ตัวนี้ค่ะ ไฟท้ายก็ยังจะเป็นไฟท้ายแบบ LED พร้อมไฟเลี้ยวแบบ Sequential ค่ะ ด้านหลังยังไม่หมดค่ะ ยังมีระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังให้อีก 4 จุดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องผู้โดยสารแถวที่ 2 กันค่ะ ก้าวเข้ามาภายในห้องผู้โดยสารค่ะ ก็จะเป็นโทนอบอุ่น สีแดงร้อนแรงแบบนี้ค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังสีแดง ตรงกลางจะเป็นสีดำค่ะ ตะเข็บด้ายก็จะเป็นสีแดงตามเบาะเลย ดูดีไซน์หรูหราและโดดเด่นมากๆเลยค่ะ legroom ค่ะ กว้างขวางนั่งได้สะดวกสบาย headroom ไม่ติดไม่ชนค่ะ ตรงกลางค่ะ เขายังมีที่เท้าแขน ดูไฮโซหรูหรามากๆเลยค่ะ มีตัวเปิดให้เราสามารถเก็บของ แล้วก็สามารถวางขวดน้ำวางแก้วน้ำได้อีก 2 จุดค่ะ พับเก็บได้อย่างหรูหราเหมือนกัน ตรงกลางค่ะ ยังมาพร้อมกับแอร์หลังค่ะ ช่องแอร์หลัง 2 ช่อง ดันได้แบบอิสระค่ะ ด้านล่างค่ะ เขายังมีตัวช่องเสียบ USB ให้เราอีก 2 จุดค่ะ มาทางฝั่งประตูด้านข้างกันค่ะ ฝั่งทางด้านนี้ค่ะ ตัวเปิดค่ะ จะเป็นสีเทา ตัวกดกระจกค่ะ ด้านล่างยังสามารถวางขวดน้ำได้อีก 1 จุด และที่เด่นสะดุดตาไม่แพ้กันค่ะ จะเป็นตัวประตูด้านข้าง ตั้งแต่ตัวจับจนถึงด้านบนค่ะ จะเป็นหนังสีแดง เป็น soft touch นิ่มๆ ทั้งแผ่นแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลย เรามารับชมทางฝั่งของผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ด้านหน้า ตัวเปิดค่ะ ก็จะเป็นสีเทาแบบนี้ ตกแต่งด้วยเส้นกรอบสีเทาค่ะ ตัวกดกระจกค่ะ ด้านล่างก็จะมีช่องวางขวดน้ำให้อีก 1 จุด และที่สำคัญเหมือนกันเลย จะเป็นหนังสีแดง soft touch ตะเข็บด้ายสีแดงค่ะ เต็มแผ่นแบบนี้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อทางฝั่งคนขับกันค่ะ ทางฝั่งด้านคนขับค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูด้านบนจะเป็นโครเมียม ด้านล่างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมปุ่มกุญแจอัจฉริยะค่ะ มาดูทางฝั่งประตูด้านข้างคนขับกันค่ะ ตัวเปิดจะเป็นสีเทาค่ะ ตัวล็อกรถปลดล็อกรถ ตัวปรับกระจกพับกระจกแบบไฟฟ้าค่ะ ตัวกระจกไฟฟ้าอัตโนมัติทั้ง 4 บานค่ะ ในตัวนี้ก็จะมีฝั่งเดียวกันแบบเดียวกันเลย จะเป็นหนังสีแดงตะเข็บด้ายสีแดงเป็นซอฟต์ทัชสามารถกดได้ทั้งหมดเลยค่ะ ด้านล่างค่ะ เขายังจะมีช่องวางขวดน้ำให้เราอีก1จุดค่ะ ก้าวเข้ามาทางเบาะของคนขับค่ะ เบาะฝั่งคนขับค่ะ ตัวปีกรับตรงนี้จะเป็นหนังสีดำตะเข็บด้ายสีแดง ตรงกลางก็ยังเป็นโทนสีแดงเหมือนกันค่ะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ ตัวนี้ก็สามารถเลื่อนเบาะ เอนเบาะปรับเบาะตามสรีระของการขับขี่ของเราได้เลยค่ะ มาทางฝั่งด้านขวาค่ะ ของพวงมาลัยจะเจอกับช่องปรับอากาศทรงกลม ดีไซน์สวย ปุ่ม Start Stop ด้านนี้ค่ะ ลงมาด้านล่าง ตัวนี้ยังสามารถปรับระดับไฟหน้ารถของเราได้ถึง 3 ระดับค่ะ ช่องใส่เหรียญใส่บัตรจอดรถค่ะ ลงมาสุดด้านล่างตรงนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวดึงฝากระโปรงห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารกันต่อค่ะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่ภายในตัวรถ MG HS เรามาดูภายในกันเลยค่ะ อาจิจะพาทุกท่านมาดูภายในตัวรถกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก่อนเลยค่ะ ตรงกลางค่ะจะเป็นจอเรือนไมล์ค่ะ ด้านข้างสองข้างซ้ายขวาจะเป็นเข็มค่ะ ตัวหน้าตาของพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ของ MG ตรงกลาง สัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นรับสายเพิ่มเสียงลดเสียงของหน้าจอสัมผัสค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะมีระบบสั่งการด้วยเสียงค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มฟังก์ชันให้เราได้ใช้งานค่ะ ปุ่มสีแดงที่เราเห็นค่ะ จะเป็นโหมดในการขับขี่ค่ะ จะเขียนเลยว่าโหมด Super Sport ค่ะ ทางด้านของพวงมาลัยตัวนี้ค่ะ จะเป็นพวงมาลัยหนังสีดำตะเข็บด้ายสีแดงค่ะ เพื่อให้เข้ากับโทนสีรถที่เป็นสีแดงค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ ยังมี Paddle Shift ค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการขับขี่ค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ จะเป็นการปัดน้ำฝนค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูด้านข้างด้านซ้ายกันค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ เขาก็จะมีปุ่มระบบให้อีกหนึ่งปุ่ม ตัวนี้ด้านล่างค่ะ จะเป็นระบบ Cruise Control ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ภายในเพิ่มเติมค่ะ ตัวหน้าจอค่ะ จะเป็นหน้าจอสัมผัส ดีไซน์สวย ตรงกลางเด่นสง่าแบบนี้เลยค่ะ ลงมาตรงที่ช่องปรับอากาศค่ะ ก็จะอยู่ตรงกลางเราเลย สามารถใช้งานได้ตามอิสระแบบนี้เลยค่ะ ตัวฟังก์ชันของระบบเครื่องปรับอากาศจะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิแยกอิสระซ้ายขวาได้ค่ะ ตัวเกียร์ค่ะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ โลโก้ MG ตรงกลางแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นหุ้มหนังสีดำตะเข็บด้ายสีแดงค่ะ เขาจะมากับปุ่มฟังก์ชันต่างๆเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ด้านนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดฝาท้าย ประตูท้ายห้องสัมภาระค่ะ ทางฝั่งด้านขวาก็จะมีสัญญาณไฟฉุกเฉินค่ะ โหมดในการขับขี่ค่ะ กล้อง 360 องศาค่ะ ตัวปุ่มช่วยลงทางลาดชันค่ะ เบรกมือไฟฟ้า ปุ่มออโต้โฮค่ะ ตรงกลางค่ะ เขายังมีช่องวางแก้วน้ำให้เราอีก2ช่องค่ะ กุญแจค่ะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่เลย สามารถวางด้านข้างตรงนี้ได้ค่ะ ช่องที่อยู่ด้านข้างตรงนี้เราก็ยังสามารถวางโทรศัพท์วางสมาร์ทโฟนของเราได้ แต่ถ้าเราไม่ได้มีอะไรที่มาวางตรงนี้ค่ะ สามารถเลื่อนปิดแบบนี้ได้เลย ที่เท้าแขนก็จะเป็นแบบใหญ่แบบนี้ค่ะ ยาวๆ สีแดง ด้านล่างค่ะ เขาก็ยังจะมีที่วางของที่ใส่ของและตัวเปิดช่องลมค่ะ เบาะฝั่งผู้โดยสารด้านนี้ค่ะ ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าค่ะ สามารถปรับเบาะเอนเบาะเลื่อนเบาะได้เลย ตามความต้องการของผู้โดยสารเลยค่ะ ปีกลับจะเป็นหนังสีดำตะเข็บด้ายสีแดง ส่วนตรงกลางค่ะ ก็จะเป็นสีแดงเต็มแผ่นแบบนี้เลยค่ะ ด้านบนก็เช่นเดียวกันค่ะ เบาะจะดูเป็นเหมือนเบาะในรถสปอร์ตเลยค่ะ ดูทรงสปอร์ตมากๆเลย เรามาดูด้านหน้ากันค่ะ กล่องเก็บเอกสารเก็บคู่มือ เก๊ะด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ก็จะมีแบบหนวกมาให้ ช่องลม ช่องปรับอากาศ สัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยค่ะ ด้านบนค่ะ เราจะให้ดูตัวที่บังแดดกันก่อนเลย ก็จะมีกระจกมาให้เราทั้งสองฝั่ง พร้อมไฟส่องสว่างในการใช้งานค่ะ ด้านบนก็จะมีตัวไฟส่องสว่างภายในห้องผู้โดยสาร ตัวนี้ค่ะ สองปุ่มนี้จะเป็นตัวเปิด Panoramic Sunroof ค่ะ กระจกมองหลังค่ะ และในระบบของตัว MG HS คันนี้ค่ะ ยังมาพร้อมระบบช่วยเตือนเมื่อเสี่ยงต่อการชนรถยนต์คันข้างหน้าในขณะขับขี่ค่ะ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนค่ะ ระบบเตือนมุมอับสายตา ในนี้ค่ะยังมีไฟ Ambient Light สร้างบรรยากาศภายในห้องผู้โดยสารด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ เรามารับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าของตัว MG HS คันนี้กันค่ะ ตัวเปิดจะอยู่ทางฝั่งด้านขวาตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะยังมาพร้อมกับโช้คคอยค้ำให้เราเปิดได้สะดวกสบายค่ะ ด้านบนจะเป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนขนาดใหญ่ค่ะ ตัวเครื่องยนต์ค่ะ จะอยู่ด้านนี้ด้านหน้าเลยตรงกลาง ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้ค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Direct Injection 4 สูบแถวเรียงขนาด 1.5 ลิตร 1,490 ซีซี GDI พ่วงเทอร์โบ กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 74.0 คูณ 86.6 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 10.0 ต่อ 1 กำลังสูงสุด 162 แรงม้าที่ 5,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 250 นิวตันเมตร ที่ 1,700 รอบถึง 4,400 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Twin Cruise Sportronic 7 จังหวะ ขับเคลื่อน 2 ล้อ รองรับน้ำมันสูงสุด E85 ค่ะ ปิดการใช้งานก็ง่ายค่ะ อาจิจะมาย้ำโปรโมชั่นให้กับทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในตัว MG HS Turbo X Sunroof คันนี้ ราคา 1,119,000 บาทค่ะ พิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง AJI NEW CAR Family ของเราค่ะ ใช้เงินดาวน์ 39,999 บาท ผ่อนหรือผ่อนสบายๆ 10,500 บาทค่ะ สามารถเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูม MG พระนคร สาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกได้เลยค่ะ หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม แอดไลน์มาที่อาจิได้เลยค่ะ 098-555-1558 ค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูม MG พระนครสาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำและรีวิวตัว MG HS คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของอาจิด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ